หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Usuper.channel ครับเราก็จะพามา เยี่ยมชมและนมัสการโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่พนมสารคามนะครับ ที่วัดมหาเจดีย์นะครับ อันนี้เป็นที่มาของคำว่าวัดมหาเจดีย์นะครับ ก็คือจะมี ประวัติคร่าวๆนะครับ คือวัดมหาเจดีย์จริงๆเนี่ย เดิมเนี่ยมีชื่อเรียกกันว่าวัดกุฎีทองหรือวัดนอกนะครับ สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ โดยชาวลาวที่อพยพมาจากอาณาจักรล้านช้างต่อมาวัดมหาเจดีย์ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2502 นะครับ คือที่วัดพระมหาเจดีย์เนี่ยมีโบราณสถานสำคัญ ก็คือตัว จากประวัติของ การสร้างนะครับ ของพระมหาเจดีย์เนี่ยกล่าวไว้ว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2321 นะครับ โดยชาวลาวที่อพยพมาจากอาณาจักรล้านช้างเนื่องจาก เจดีย์มีขนาดใหญ่จึงเรียกเจดีย์องค์นี้ว่ามหาเจดีย์นะครับ ซึ่งต่อมาเมื่อ มีการตั้งวัดจึงใช้ชื่อ วัดด้วยลักษณะของ มหาเจดีย์เป็นวัดเจดีย์ เป็นวัดมหาเจดีย์นะครับ ลักษณะของมหาเจดีย์เนี่ยเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับก่ออิฐสอปูน ก่ออิฐสอดินฉาบปูนนะครับ ส่วนฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้20นะครับเนี่ยนะครับย่อมุมไม้20โดยมีชุดฐานบัว ซ้อนกัน2ชุดนะครับ ในลักษณะของการสลับมุมและด้านนะครับ ชุดฐานบนมีฐานบัวลูกแก้วอกไก่แบบฐานบัวงอนนะครับ แสดงถึงศิลปะล้านช้างนะครับ ส่วนยอดประดับด้วยฉัตรสำริดนะครับ ด้านทิศตะวันออกมีอาคารทรงสถูปขนาดเล็กก่อเชื่อมส่วนฐานขององค์เจดีย์นะครับ ลักษณะของการย่อมุม ไม้20นะครับ ด้านบนก็จะเป็นฉัตรแบบสำริดนะครับ ผมต้องดูใกล้นิดนึงครับ นี่ครับสถูป เชื่อมต่อกับฐานพระเจดีย์นะครับ พระมหาเจดีย์นะครับ ภายในน่าจะประดิษฐานพระครับสมัยโบราณ นะครับ สำหรับ คลิปเยี่ยมชมโบราณสถาน ครับสำหรับคลิปเยี่ยมชมโบราณสถานและนมัสการพระสถูป พระมหาเจดีย์นะครับ ของทางช่อง Usuper.channels นะครับ ก็จะพาไป ดูโบราณสถานต่างๆนะครับ แล้วก็เที่ยวชม นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วกดคอมเมนต์นะครับ ก็ช่วยแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปร่วมกันทำสิ่งดีๆกันนะครับ สำหรับคลิปเยี่ยมชม มหาเจดีย์นะครับ ตั้งแต่สมัย กรุงธนบุรีนะครับของทางช่อง Usuper.channel ก็คงมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ